สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีวิธีทำขนมอร่อยมาฝากค่ะ ขนมหยกมณีค่ะ มีวิธีทำง่ายๆนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมหยกมณี อร่อยมากเลยนะคะ ชิมให้ดูโดยใช้มือนะคะเพื่อนๆ ยอฝีมือตัวเองอีกแล้ว
ค่ะวิธีทำนะคะ ต้มน้ำเปล่าให้เดือดนะคะ แล้วก็เติมเม็ดสาคูลงไปหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยก็คือปริมาณที่เราซื้อมาหนึ่งถุงค่ะ ก็คนนะคะ สาคูจะไม่ได้ติดกันเม็ดสาคูก็วันนี้ใช้สีเขียวเลยนะคะ ที่เขาทำมาเรียบร้อยค่ะ ก็เราเตรียมน้ำใบเตยหรือน้ำเปล่าไว้เติมด้วยนะคะ เพราะว่าเรากวนๆไปเนี่ย น้ำมันก็จะแห้งลงนะคะ สาคูเราก็จะยังไม่สุกดี เพราะฉะนั้นเราต้องมีน้ำสำรองนะคะ มันไม่ได้มีปริมาณที่แน่นอนนะคะ ก็เตรียมไว้เลยหนึ่งเหยือกก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าสาคูเรากวนไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่มันยังไม่สุกนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำลงไปนะคะหรือจะใช้น้ำใบเตยเติมลงไปเรื่อยๆก็ได้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มข้นขึ้นมาแล้วนะคะ สาคู แต่ว่าเนื่องจากว่าเราต้องใช้เวลากวนค่อนข้างนานนะคะ คลิปนี้จะไม่ได้ตัดต่อเยอะนะคะ ก็จะอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเรากวนสาคูนะคะ เราจะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็เลยไม่ตัดต่อคลิปเยอะ ก็กวนไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่น้ำเริ่มจะงวดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเติมน้ำใบเตยลงไปนะคะ จนกว่าสาคูของเราจะสุกค่ะเม็ดสาคูที่สุกแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะใสนะคะ บางทีอาจจะยังมีตากบอยู่บ้างนะคะเพื่อนๆ อ่า เราต้องชิมดูด้วยนะคะ เราจะได้สัมผัสว่าสาคูสุกหรือไม่สุกนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ชำนาญนะคะ ชิมดูนั่นแหละค่ะ ถ้าสาคูนิ่มก็แปลว่าสุกนะคะ ถ้ามันยังแข็งๆอยู่ก็แปลว่ายังใช้ไม่ได้นะคะก็ต้องเติมน้ำเปล่าหรือน้ำใบเตยนะคะ กวนไปต่อเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้น่ะจะมีกะทิด้วยนะคะ ค่ะ เติมน้ำใบเตยลงไปแล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จนกว่าเม็ดสาคูของเราจะสุก มันก็ยังมีขั้นตอนอีกต่อไปนะคะ เนี่ย มันยังไม่สุกนะคะ เราก็จะต้องเติมน้ำเปล่าหรือน้ำใบเตยลงไปจนกว่าเม็ดสาคูของเราจะได้ที่นะคะเพื่อนๆ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go.
ค่ะ เราต้องหมั่นคนนะคะเพื่อนๆ อย่าได้หยุดนะว่าเพราะว่าเขาจะไหม้ <laughs> คนแบบนี้แหละ หยุดก็หยุดได้เฉพาะหยุดเวลาเติมน้ำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สาคูของเราไหม้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ กวนไปแบบนี้แหละจนกว่าจะจบคลิปนะคะ เราอยากจะทานขนมอร่อยนะคะ เราต้องใจเย็นๆนะคะ นี่เป็นการทำขนมไทยในต่างแดนนะคะเพื่อนๆ ก็จริงๆแล้ววัสดุที่หาได้นะคะ ก็ไม่ครบอยู่แค่อย่างเดียวก็คือมะพร้าวอ่อนนะคะ หรือมะพร้าวทึนทึก เนี่ยเราเติมหัวกะทิลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยใส่ใส่กะทิลงไปด้วยค่ะ ใครจะใช้กะทิกระป๋อง กะทิกล่องก็ได้นะคะ เอายี่ห้อที่มันอร่อยอร่อยใกล้เคียงกับกะทิไทยค่ะ อันนี้ก็ใช้กะทิไทยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบใส่กะทิลงไปนะคะ ก็กวนเฉพาะสาคู กวนจนเขาสุกแล้วก็ทำตามขั้นตอนเดียวกันนี่แหละ แต่คนที่ใส่กะทินะคะ เหมือนตัวดิฉันเองเนี่ยก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ก็จะกวนต่อจนกว่าเขาจะสุกนะคะ เติมกะทิลงไปเรื่อยๆ ใช้กะทิจนหมดกระป๋องนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ กระป๋องใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้รสชาติที่หวานมันอร่อยพอดีค่ะ ส่วนน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ใส่ได้ตามความชอบนะคะ ใครชอบหวานมากก็ใส่ใส่เยอะหน่อย แต่ตัวดิฉันเองใส่ประมาณหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเล็กนี่แหละนะคะ ก็หวานพอดีค่ะ ไม่หวานเยอะนะคะ เน้นความ เน้นความมันค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบมันมากกว่าหวานนะคะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเติมกะทิลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เราค่อยๆเติมนะคะตอนนี้นะคะ สาคูของเราก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เละนะคะเพื่อนๆ ดูข้างบนอาจจะดูเละนะคะ แต่สาคูของเราก็ยังเป็นเม็ดดีอยู่นะคะ ยืนยัน และก็เราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลและเกลือป่นลงไปด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำตาลทรายขาวลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปด้วยประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ก็จะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็กวนต่ออีกสักพัก สาคูนะคะ หยกมณีของเราก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อดทนต่อนิดหนึ่ง <laughs> เพื่อความ เพื่อความอร่อยนะคะ เพื่อความเพอร์เฟกต์ เราต้องทำตามขั้นตอนแบบ ใจเย็นนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่กวนแป๊บเดียวเราก็เสร็จนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะยกลงไปเทใส่ถาดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ใช้ถาดอบพายนะคะ ที่บ้านไม่มีถาดขนมนะคะเพื่อนๆ ก็จะใช้ถาดแก้วที่เราอบพายที่บ้านนี่แหละค่ะ เทส่วนผสมสาคูกวนลงไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใบเตยกะทิน้ำตาลนะคะ ผสมกันออกมาก็จะเพอร์เฟกต์มากเลยล่ะค่ะ ถ้าหากว่ามีมะพร้าวทึนทึกนะคะ ที่บ้านเรานะคะ ที่เมืองไทยมาขูดใส่ในนี้นะคะ เป็นเส้นๆ น่าจะสวยงามและก็อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ แต่วันนี้เราใช้มะพร้าว มะพร้าวอบแห้งนะคะ เอามานึ่ง ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวขูด ค่ะ ก็เอียงถาดนะคะ ให้ขนม เสมอกันนะคะ ให้ขนม มีหน้าเสมอกันนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ทิ้งเอาไว้แบบนี้แหละ เนี่ย เห็นไหมเม็ดสาคูก็ยัง สวยอยู่นะคะ ไม่ได้เละนะคะ ถึงเราจะกวนนานนะ มันก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาปล่อยให้เย็นนะคะ ปล่อยให้เย็นแล้วจะมาตัดเป็นชิ้น ค่ะ อันนี้ตัดชิ้นใหญ่มากนะคะ <laughs> จะบอกว่าต้องตัดชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นน่ะ ตัวดิฉันเองก็ต้องไปแบ่งชิ้นอีกนะคะ จากชิ้นหนึ่งเป็นสองชิ้นอีกนะคะเนี่ย เพราะว่ามันใหญ่เกินค่ะ คือกะไม่ถูกนะคะ ไม่ค่อยได้ทำขนมแบบนี้ แต่ว่าทำออกมาแล้วก็ประทับใจค่ะ อร่อยมากนะคะ ขอบคุณต้นแบบนะคะ เนี่ย สวยงามมากเลย แล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ confirm ค่ะ ทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนเอามาคลุกมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ ก็ตักขนมออกมานะคะ ไม่มีที่ตักขนมเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็เอาไม้พายนี่แหละ มาเป็นตัวช่วยนะคะ ก็ดีค่ะ เขาก็เป็นชิ้นดีนะคะ ไม่ได้เละใช้ความเร็วคูณสี่ไปเลยนะคะ คลิปเราจะได้สั้นลงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆผลงานของพวกเรานะคะ หลังจากที่ใช้เวลากวนอยู่ประมาณไม่นานหรอกค่ะ ไม่ถึงชั่วโมง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ คิดว่า หรืออาจจะถึงเพราะว่าตัดออกนิดหน่อยนะคะ คลิปก็ยาวนะคะ ได้ขนมที่น่ารับประทานมากเลยค่ะเนี่ย อันที่ยังไม่คลุกมะพร้าวนะคะ ก็รับประทานได้เพราะว่าเราใส่กะทิลงไปแล้ว หอมมันอร่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเราสามารถใส่กล่องไว้ในตู้เย็นนะคะ ตอนเช้ามาเราก็เอามารับประทานกับกาแฟดำได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ไงคะขนมไทย <laughs> ขนมไทยกับกาแฟนะคะ เป็นอะไรที่โปรดปรานมากค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ